นะครับเราจะมาต่อสาย 1 2 3 สาย 1 2 3 นี่กดรัน 1 2 นี่เราจะไม่เขียนลงใส่ ตัวนี้ เราจะมาเขียน 3 4 5 6 7 8 ทีนี้ สาย 3 สายที่ 1จะมาเชื่อมกับสายสตาร์ท นี่สายที่ 1นี่เบอร์ 1เบอร์ 1ก็คือมาครั้นี้ ต้นโช้ค ชุดแรกมาต่อ ปลายสายของ สตาร์ท เป็น 5 5มาเข้ากับ 4 5เข้ากับ 4 ก็คือ เอาเลข 5 ที่เราเขียนไว้เนี่ยที่เป็น 5 กับ 4 เนี่ย มารวมกัน มามัดรวมกัน ให้มันเป็น 4 5 นี่ก็คือ ไอ้เบอร์ 1สวิตช์เบอร์ 1แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็น 6 6 กับ 7แล้วก็มามัดรวมกัน ก็จะเป็นเบอร์ 2แล้วก็ทีนี้ 8 นี่มันเป็น 7 8 นี่ปลายของ 8แล้วก็มารวมกันกับ ปลายของชุดรันที่ว่าเป็น 2เนี่ย ปลายของชุดรันแต่เราไม่ได้เขียนลง 1 2ในชุดเนี้ย แล้วก็จะเอามารวมกัน ปลายโช้คชุดที่ 2ก็คือ 8มารวมกับ ปลายชุดรัน 2มาเข้าเบอร์ 3สวิตช์ 1 2 3นะครับ กดอันนี้ไปก่อน